คลิปที่แล้วเราอยู่กับ จานวุฒินะครับ ไอ้หนุ่มรัตนะ คลิปนี้เราไปดูจานไอซ์กันหน่อยนะครับฝั่งนี้ ทีมงานฟ้าบันดาลครับ จุยนะคะ นี่ คันนี้ก็มาเอาแต่คันนี้ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เข้ามาลึกหน่อยครับ ฝั่งนี้204ครับ จานไอ เอ๊ะกระโจดทะลุกันแล้วนะ ตอนนี้เมฆฝนก็ไปแล้วครับ นี่ สิงตีนผีครับ <laughs> ขอทางหน่อยค่ะ ไป โอ้ หม้อใหญ่หม้อใหญ่ เอาเบาแน็กเบาแน็ก วิ่งคันเดียวครับเสียตี อีกคันขายไปแล้วนะ คันฟ้าขายไปแล้วนะ ไป มีได้ก็ต้องมีเสียครับวงการนี้ เสียก็คือซ่อมรถนี่แหละครับอะไรไอ้รถ บางทีใช้งานอะไรมันก็พังไปตามกาลเวลาครับ เหมือนร่างกายของเรานะ ก็ตามกาลเวลาครับสังขาร เหมือนกันหมดนะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะครับ ธรรมะอีกแล้ว เหล็กที่ว่าแข็งยังผุได้นะ อ้อย โอ้ 6D16 รู้สึกหายไปคันหนึ่งนะ สีบรอนบรอน ไป ราชาดินหายไปคันหนึ่ง ปุงกีสองคัน เหมือนกันเลยนะ <laughs> รถใช้งานครับเป็นธรรมดาครับสึกหรอไปเรื่อยๆ เดี๋ยว นับตักเอานี่ โอ้โห สีตักไปเลย มา นี่ เดี๋ยวเรานั่งเล่นหน่อยนี่ นั่งด้วยหน่อยครับ ขอนั่งด้วยนะครับเสียอ้อ ช่างอ้อ
หวานเจี๊ยบเลยพี่
หวานเจี๊ยบเลยเหรอ
รถหนักหวานเจี๊ยบ
สรุปขับรถหรือทำงานก่อสร้างวะนี่หรือว่าเป็นไออะไรนะ
เอาก็ safety ดิแม่
<laughs> ใส่ดิอ่ะ ใส่กับรถดิ
บอกก็ใส่อยู่ลงหน้างานนี่แม่
นี่ใส่กับรถ นั่นแหละ
หนักเลย
<laughs> เป็นไลน์แมนเหรอ
ก็ดัก
ฮะ
ไม่ครับ ตอนเราไปวิ่งงานอยู่นู่นไงมันต้อง
โอ้ไปวิ่งงานอย่างนู่นต้องใส่บ่
ใส่
โอ้ safety
safety
แล้วต้องใส่รองเท้าไหม
มีเสื้อสะท้อนแสงด้วย รองเท้าไม่ต้องใส่แล้ว
เรือเท่าไหร่ไปวิ่งอยู่นู่นเรือเท่าไหร่
เยอะไม่เยอะแล้วพี่เที่ยวละ400-500
ฮะ
ยิ่ง
เที่ยวหนึ่งเหลือเท่าไหร่นะ
400-500
400-500
ครับ
อู้ วันหนึ่งกี่เที่ยว
กลางวัน10กลางคืน15
แม่ อันนี้เอาเงินมาให้เท่าแก่เท่าไหร่นี่
ก็ 4-5 หมื่นแล้ว
<laughs> โอ้เรื่องความไม่ยกให้เลยนะ
โอ้เสียตาลเขาเบิกเงินมา5-6
ฮะ
หมื่นดิ
นี่
ครับ เขาให้เบิกล่วงหน้าก่อนได้
คอยเบิกลงหน้าได้อีก
ครับ
อู้ ขอรับรถเพิ่มไหม
ต้องดูหลังปีใหม่เอ้ยหลังสงกรานต์ครับ
หลังสงกรานต์นะ นี่
เขารับนะ
นะ
เขาว่าจะไปโรงงานพานทองอีก
พานทอง โอ
ตรงนี้ก็40,000
้
คิวเขาว่า40,000 คิวแต่มันเพิ่งได้แค่2,000 คิวแล้วก็
อ๋อ
พานทอง ไม่รู้เยอะเท่าไหร่แต่
การเงินดีใช่ไหม
งานดีชัวร์
น่าไปมาก
อุตรดิตถ์125 ไร่
อุตรดิตถ์อีก
ครับ
อู้
ผมที่นะ
ไปด้วยเด้อ
เขายังไม่ได้ขุดที่อุตรดิตถ์ เขากำลังหาดินอยู่
จริงๆงานเนี่ยผมจะไปนะ
พี่ช่วย
แต่ว่ามัน
<laughs> โดนแย่งซีนก่อน
โดนแย่งครับโดนแย่งงานครับเนี่ย
โดนแย่งซีนก่อน
<laughs>
<laughs> หมดเลย
เหลือเยอะเลยเนาะ
เหลือเยอะเลย
เออน่าไปเลย
วิ่งไกลๆเอง
แต่ผมติดปัญหาเรื่องรถเรื่องคนขับครับมันไปไกลก็ลำบาก
วิ่งยากดิ
ฮะ
ไม่พูดถึงว่ามันยากมันก็ไม่ยากหรอกยากแค่รถติดเฉยๆถ้าเรารู้จักและเลาะและเลาะมันก็ได้อยู่
มันวิ่งยากว่ะ เลยเลาะเลยเลาะ
ครับ
รู้จักทางลัด
นั่นแหละและเลาะและเลาะตามทางลัดทางอะไร
โอ้แอร์เย็นนะวะ
แพทปลอดแพทปลอดได้
อันนี้ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ยมานี่เนี่ย
เนี่ย เพิ่ง มาเมื่อคืน2 ทุ่ม
มาเมื่อคืนก็มาลงนานนี่เลยนะ
ครับมารถมันติดแล้วพี่
โอ้
มาเรื่อยๆก็มาถึงนี่6
บอก
โมงเช้าพอดี ออกมาจากนู่น2 ทุ่ม3 ทุ่ม
งานอยู่ตรงไหนนะตรงวังน้อยเหรอ
งานอยู่ในสนามบินดอนเมือง
สนามบินดอนเมือง
ครับอยู่ข้างในสนามบินเลย
อยู่ข้างในสนามบินเลย
ครับ อยู่ ก็ขุดจากโรงพยาบาล ภูมิพลแล้วก็มาเทในฐานทัพอากาศดอนเมือง สนามบินนั่นแหละ
อ๋อ อู้
มา
โอ้น่าไปด้วยเนาะเที่ยวละ400-500อันนี้เที่ยวละ50 บาท
ถ้ากระบะใหญ่มันจะได้ราคาเพิ่มนะพี่คิวดินมันเยอะกว่า
บ่ อ๋อ
กระบะชลบุรีอ่ะ
อ๋อ
กระบะเรามันเล็ก
บะเราเล็ก
ครับ ตามราคางานเลย
อืม อ๋อเขาชั่งน้ำหนักหรือว่าเขายังไง หรือว่าเขาวัดคิว
เขาวัดคิวเลย
เหรอ
ดูตามจำนวนดินจำนวนตักเลยเขาก็กะเอาแค่นั้น
อืม
แต่คือมันขุดลงไป9 เมตรแต่ตอนเนี้ยมันเพิ่งขุดได้แค่2 เมตร
อ๋อ
แต่มันยัง2 เมตรนี่ มันยังไม่ถึง2,000 คิวอ่ะพี่มันงานทั้งหมดมันเป็ด
อืม อู้ถ้างั้นก็อีกยาวดิ
ครับเป็ดก็ถ้า 40,000 คิวถ้านับแต่คิวรถเล็กอ่ะมันก็ตกเป็น7-8
อืม
พันเที่ยวใช่ไหม
7-8 พันเที่ยวอุ้ยวันหนึ่งวันวิ่งได้ไม่กี่เที่ยวเอง
ครับ วิ่งได้60-70 เที่ยวแค่นั้นแหละ
โอ้รถกี่คัน
13-14 คัน
อุ้ยยาวแต่7-8 พันเที่ยวนะ อืมอู้น่าไปว่ะ ต้องถามบาวออยแล้วจะไปหรือเปล่าวะ
ตาลมันจะเอารถไปเพิ่มอีก ตาลอ่ะ
อืม
มันจะเอาคันแดงเข้าไปดิ
อ๋อ ยูมันก็ไม่จบง่ายหรอกถึงจะเอาไปนะ
ครับ ไป
โอ้ งานดีว่ะ
งานพิวุฒนั่นนี่แย่งซีนพิวุฒเลย
อืมไม่ต้องแบ่งค่าในหน้านะค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ต้องให้ พี่เต้บอกให้ค่าได้50 บาทใช่ไหม
<laughs> เออเออเที่ยวละ50อ่ะ โอ้ วันหนึ่ง10เที่ยวก็อยู่ได้แล้วเนาะงานเนี่ย
10 เที่ยวอยู่ได้ได้อยู่แล้ว10 เที่ยวอ่ะ
อืม น่าออกรถห้างว่ะเนาะ
ไม่ส่วนมากจะเป็นรถส่งกระบะชลบุรีอ่ะที่
อืมคอกสูงอ่ะ
พวกกระบะใหญ่อ่ะ
เนาะ
ครับ เขาไม่ได้ใส่เยอะที่ไหน
อืมเนี่ยคอกสูงมันก็มีประโยชน์เงี้ยเอ้า
เขาก็ใส่
จมไหมนั่นน่ะ
ถ้าเขาก็ใส่แค่เสมอกล่องนั่นแหละไม่ได้ใส่เหมือนบ้านเรา นี่ก็
นี่พังครับ เออเครื่องน็อก อ๋อยังไงนี่ โอ้ นี่ว่าไปทางนี้
บอก
เออ
โอ้มัวแต่ความ
โอ้บ่อรถหน่อยอย่างหน้าเต้บ่อรถ
ลืมลืมลืมพี่ลืม มาจะมาวิ่งวันเดียวเอ๊ะมาจะกลับบ้านเลย
เอ๊วิ่งวันหนึ่ง
พรุ่งนี้ครึ่งวันเองพี่
หึ
พรุ่งนี้ครึ่งวันเอง
อ๋อพรุ่งนี้ครึ่งวัน
ใช่นี่ก็ว่าครึ่งวันเอง
อ๋อ เฮ้ยหลบรถรอหน่อยเฮ้ย
เครื่องสี่สูบอย่างนี้
สีไหน
สี่สูบ
เออ CHK สี่สูบ
เป็นรถดำสีชมพู คนอยู่สุพรรณนี่ เก่งเลยครับ โอ้แต่เราเล่นเราตามกรุงเทพ
บอก รู้สึกรถหายไปคันหนึ่งนี่ แต่ก็มาเพิ่มอีกคันนี้ก็มาเพิ่ม
นี่เรากลัวแล้ว
อู้ต้องหารถห้างไปวิ่งอยู่กรุงเทพแล้วอะไรนี่
ถ้าเย็น จัดไว้พี่สักคัน
เนาะ รถวิ่งกรุงเทพมันต้องคอกสูงเนาะ
ต้องคอกสูง
โอเคครับเจอกันใหม่นะครับ ก็ใส่ยางไว้ปัดเงาใช่ไหมเนี่ย รอก่อนครับโกยโคลนอยู่ครับแมคโครตักไม่ทันแล้วตอนนี้
แมคโครรั่วแล้ว
ไอ้ฝนก็จะมาแล้วนั่นรอบทิศทางแล้วตอนนี้
ฝั่งนู้นก็มือเลย คน